บุ๋มปนัดดาสุดภูมิใจอวดเกรด4ลูกสาว น้องอันดาสมเป็นลูกด็อกเตอร์จริงๆเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่บรรดาพี่ป้าน้าอาเทใจให้เต็มๆค่ะสำหรับบุ๋มปนัดดาที่เพิ่งจะคลอดลูกชายน้องอเล็กซ์ในวัย 46 ปี ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าขณะนี้ทางด้านบุ๋มปนัดดาก็ได้พาลูกชายน้องอเล็กซ์กลับบ้านแล้วค่ะ โดยมีบรรดาพี่สาวทั้ง 4 คนมาช่วยกันเลี้ยงน้อง แถมลูกชายก็หน้าตาน่ารักน่าหลงมากๆเลย ล่าสุดคุณแม่บุ๋มปนัดดาก็มีเรื่องให้ภาคภูมิใจอีกแล้วค่ะ เมื่อได้อวดเกรด 4 ของลูกสาวน้องอันดา พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า จบม.5 ขึ้นม.6 เทอมนี้พี่อันดาได้ 4.00 บอกเลยว่ามันไม่ง่ายที่จะได้มา เพราะต้องมีทั้งความพยายาม ความอดทน ความมีระเบียบวินัยในตัวเอง การวางแผนใจที่สู้ จนหนูเอาเกรดมาให้แม่ชื่นใจ ทั้งที่แม่ขอแค่หนูมีความสุข และทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ตอนนี้ความเครียดมาลงที่แม่ เพราะพี่อันดายังไม่บอกว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญ #น่ากลัวมากก็เรียกได้ว่าน้องอันดาเก่งมากๆเลยนะคะ สมกับเป็นลูกแม่บุ๋มปนัดดาจริงๆค่ะ